สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะพี่กุ้งจะมาบอกนะคะ สมุนไพรยอดเยี่ยมนะคะ ที่อยู่ใกล้ตัวเรานะคะ ในบริเวณบ้านนะคะ หรือตามท้องถนนนะคะ นี่ละค่ะ นี่นะคะโอ้โหพี่กุ้งก็ถือว่าโชคดีนะคะ ที่ได้วัชพืชนะคะ ที่ดีที่สุดนะคะ เกิดในบริเวณบ้านพี่กุ้งเองค่ะ นี่นะคะ ที่ใครเห็นเนี่ยลองดูสิคะว่าบ้านท่านคนไหนนะคะ ที่มีบริเวณบ้านนะคะ แล้วก็มีสิ่งเนี้ยเกิดในบริเวณบ้านเรานั่นถือว่าเป็นโชคดีนะคะ นี่เขาเรียกว่าน้ำนมราชสีห์นะคะ สุดยอดเลยนะคะ แฟนคลับนะ เป็นสรรพคุณเยอะมากๆนะคะ น้ำนมราชสีห์นะคะ สุดยอดสมุนไพรดีๆ ข้างถนนหรือในบริเวณบ้านเราที่มีบริเวณนะคะ ไม่ควรมองข้ามนะคะ เพราะว่าน้ำนมราชสีห์เป็นพืชสมุนไพรชนิดหนึ่งนะคะ เกิดขึ้นทั่วไปตามที่รกร้างชายป่าท้องนา และใน พืชที่โล่งในป่าทั่วไปแม้ว่าเชื่อกันว่า บางคนอาจจะไม่คุ้นเคยนะคะ เท่าไหร่นะคะ น้ำนมราชสีห์เป็นไม้ล้มลุกขนาดเล็กนะคะ แฟนคลับ นี่แค่นี้เขาก็ออกดอกแล้วนะคะ นี่ลำต้นของเขานะคะ แฟนคลับ นี่เขาเกิดตามหญ้านะคะ แฟนคลับเนี่ยตามที่รกร้างอย่างนี้นะคะ เนี่ยบ้านพี่กุ้งก็จริงๆมันก็เกิดด้วยธรรมชาติของเขา ก็เป็นยาสมุนไพรยอดเยี่ยมมากนะคะ ไม่ต้องไปดิ้นรนหาเลยนะคะ แฟนคลับนี่ละค่ะ เป็นไม้ล้มลุกขนาดเล็กนะคะลำต้นจะมีขนสีน้ำตาลปนเหลืองนะคะ ใบเรียงตรงข้ามนะคะ ใบเดี่ยวนะคะ รูปร่างสีปลายใบแหลมโคนนะคะ ใบสอบ เบี้ยวเล็กน้อยนะคะ ขอบใบหยักนะคะ ฟันเลื้อยนะคะ ผิวใบมีขนมีทั้งสองด้านนะคะ ออกช่อออกตามซอกใบนะคะ นี่เห็นไหมคะเขาออกตามซอกใบเห็นไหมคะ นี่ดอกของเขาออกตามซอกใบนะคะ เป็นไม้ประดับได้นะคะ แล้วก็เป็นรูปถ้วยสีเขียวนะคะ แม้จะดูเป็นต้นไม้ต้นหญ้าทั่วไปนะคะ แต่มีประโยชน์มากมายทางยาไม่น้อยเลยนะคะ เรามาดูกันว่าจะมีประโยชน์อะไรบ้างจากน้ำนมราชสีห์ได้บ้างนะคะสรรพคุณดีเยี่ยมนะคะ บ้านคนไหนมียกมือขึ้นเลยนะคะ แฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะคะ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูสรรพคุณของเขาเลยนะคะ ช่วยแก้บิดมูกเลือดนะคะ ใช้ทั้งต้นนะคะ ทั้งต้นแห้งนะคะ 15 หรือ 25 กรัมนะคะ ผสมน้ำตาลทรายแดงหรือน้ำผึ้งก็ได้นะคะ แฟนคลับ เราเอามาต้มกินนะคะ 2 นะคะ ช่วยแก้อาการท้องผูกนะคะ ใช้เป็นยาถ่ายพยาธินะคะนำทั้งต้นมาต้มกับน้ำดื่มรับประทานก็ผสมน้ำตาลทรายแดงแล้วก็น้ำผึ้งได้นะคะ หรือเราบีบมะนาวนะคะสักครึ่งซีกนะคะ ก็เป็นยาอายุวัฒนะได้เลยนะคะ แฟนคลับแล้วก็ช่วยแก้ เบาขัดหนองในปัสสาวะเป็นเลือดนะคะ ที่เราเจ็บตามท้องน้อยเนี่ยนะคะ ใช้ต้นสดนะคะ 30-60 กรัมนะคะ ผสมกับน้ำดื่ม ผสมน้ำตาลนิดหน่อย หรือน้ำผึ้งนะคะ กินวันละ2 ครั้ง เช้าเย็นนะคะ แฟนคลับนี่นะคะ แล้วก็สามารถช่วยแก้ฝีมีหนองลึกนะคะ ใช้ใบสดหรือลำต้นสด1กำมือนะคะ ผสมเกลือและน้ำตาลน้ำผึ้งนะคะ หรือเป็นน้ำตาลทรายแดงก็ได้นะคะ อย่างละเล็กน้อยนะคะตำพอกเลยนะคะ แฟนคลับฝีก็จะ พวกเชื้อไวรัสก็จะตายนะคะ แล้วก็ ช่วยแก้ฝีในปอดนะคะ ใช้ต้นสดๆ1กำมือคั้นเอาน้ำครึ่งแก้วผสมน้ำดื่มได้เลยนะคะ ช่วยแก้ฝีที่เต้านมนะคะ ใช้ต้นสด60 กรัม รวมกับน้ำกับเต้าหู้120 กรัม ต้มรับประทาน ใช้ต้นสดๆนะคะ1กำมือ ผสมเกลือเล็กน้อยนะคะตำผสมแล้วก็น้ำร้อนเล็กน้อย พอกบริเวณที่เป็นนะคะ คนไหนที่เป็นฝีนะคะที่เต้านมนะคะ เราเอามาพอกถ้าเอามารับประทานได้2แบบนะคะ แล้วก็แก้เด็กเป็นตา เป็นตาลขโมยก็คือคนที่มีเด็กที่ ขาด สารอาหารหรือผอม พุงโลนะคะ ก้นปอดนะคะ หรือใช้ต้มสด30 กรัมนะคะ กับ ตับหมูหน่อยนะคะ120 กรัมนะคะ ตุ๋นแล้วก็รับประทานได้เลยนะคะ แฟนคลับนี่แหละค่ะเป็นยาวิเศษนะคะ นี่คือ น้ำนมราชสีห์นะคะ บางคนอาจจะไม่รู้จักนะคะ แฟนคลับ พี่กุ้งก็ให้เห็นภาพชัดเจนนะคะ นี่เขาเกิดในบริเวณบ้านพี่กุ้งนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเขาช่วยแก้เด็กศีรษะที่มีแผลเปื่อยเน่านะคะ มีน้ำเหลืองใช้ต้นสด1กำมือต้มเอาน้ำนะคะ ชาล้างแผลแล้วก็แก้ ขาเป็นกากเป็นเกลื้อนนะคะ เน่าเปื่อยใช้ต้นสนเนี่ย ใช้ต้นสดๆเนี่ย100 กรัมเนี่ยแช่ในแอลกอฮอล์ 75% นะคะจำนวน500 มิลลิกรัมนะคะ 3-5 วันนะคะ เอาไว้ทาบริเวณที่เป็นบ่อยๆนะคะ แก้บาดแผลที่มีเลือดออกนะคะ ใช้สดนะคะ ใบสดๆมาขยี้หรือตำพอกแผลนะคะ ห้ามเลือดได้อย่างดีนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ แฟนคลับนี่อีกอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็ยางของน้ำนมราชสีห์เนี่ยสามารถนะคะใช้กัดหูดนะคะ คนไหนเป็นหูดเป็นตาปลานะคะ ใช้ยางขาวทาเป็นบ่อยๆ แล้วก็จะหายทันทีนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่กุ้งจะพาแฟนคลับมาเดินชมนะคะ นี่คือบริเวณนะคะที่มีหญ้ารกรุงรัง แต่พี่กุ้งก็ไม่ได้ไปทำร้ายเขานะคะ แล้วก็จะไม่ตัดทิ้งนะคะ ให้เขาเกิดแบบธรรมชาติ เดี๋ยววันนี้พี่กุ้งจะพาเดินมาดูนะคะ นี่เกิดเป็นกอเลยนะคะ แฟนคลับ ว้าว เห็นไหมคะ นี่ค่ะแฟนคลับ โอ้โห นี่เห็นไหมคะ เขาเกิดเป็นพุ่มเลยนะคะ แฟนคลับนี่ เกิดตามโขดหินอย่างนี้แหละค่ะ พี่กุ้งก็เอาเด็ดมาต้มกินแล้วนะคะ แฟนคลับปลอดภัยนะคะ ปลอดภัยมากนะคะ แล้วอย่างดีมากๆเลยนะคะ แฟนคลับนะ แล้วก็ เขาช่วยขับ คนไหนก็จะช่วยขับน้ำนมนะคะ แล้วก็นำทั้งต้นมาต้มกับน้ำดื่มรับประทานได้ ขับน้ำนมได้อย่างดีนะคะบำรุงกำลังนะคะ แล้วก็ช่วยดับร้อนแก้พิษ แล้วก็ แก้ชื้นระงบประสาท และช่วยทำให้นอนหลับได้สบายนะคะ คนไหนนอนไม่หลับนะคะ แฟนคลับลองมารับประทาน น้ำนมราชสีห์นะคะ จะทำให้เรานอนหลับได้สนิทนะคะ นำทั้งลำต้นมาต้มกับน้ำดื่มรับประทานผสมน้ำตาลทรายแดงหรือน้ำผึ้งหรือผสมมะนาวได้ยิ่งดีนะคะ แฟนคลับนี่แหละค่ะโอ้โหเป็นพุ่มๆเลยนะคะ ช่วยแก้อาการไอ ช่วยแก้หืดไอ หายใจขัดเนืองจากหืดนะคะ ช่วยแก้อาการแพ้อากาศ แก้หลอดลมอักเสบเรื้อรังนำทั้งต้นและใบนะคะ เอามาต้มน้ำดื่มรับประทานได้นะคะ นี่แหละค่ะ สุดยอดเลยนะคะ แฟนคลับนะ นี่ก็จะขึ้นตามโขดตามอะไรงี้ค่ะ แฟนคลับนี่พี่กุ้งก็จะมาเด็ดบ่อยนะคะ นี่คือในบริเวณบ้านพี่กุ้งเองเลยนะคะ แฟนคลับนะ เราอยู่แบบธรรมชาตินะคะ อาจจะรกร้างหน่อยเพราะว่าหญ้าบางอย่างเป็นวัชพืชที่ดีและมีประโยชน์นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นต้นกระเจี๊ยบนะคะ แฟนคลับนะคะ แล้วก็ตอนนี้จะเป็นใบพลูนะคะ เป็นพลูใบพลูนะคะ นี่พี่กุ้งก็ปลูกใบพลูพร้อมกับหญ้าทั่วไปนะคะ ปะปนกันนี่ราชสีห์นะคะ ดูสิคะเขาเกิดแบบธรรมชาติมากเลยนะคะ นี่เกิดธรรมชาติมากนะคะ คนไหนนะคะ หากใช้ประโยชน์และสรรพคุณจากพืชสมุนไพรแล้วนะคะ น้ำนมราชสีห์ควรอยู่ใต้การดูแลและควบคุมของผู้รู้จริงนะคะ และก็ปรึกษาแพทย์แผนไทยในปัจจุบันก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัยและสุขภาพที่ดีของเรานะคะ และพี่กุ้งก็รับประทานแล้วก็ดีนะคะ แฟนคลับ มีประโยชน์และก็ปลอดภัยนะคะ นี่ก็ บริเวณบ้านพี่กุ้งนะคะแฟนคลับเราอยู่แบบเป็นบ้านสวนนะคะ เนี่ยบริเวณบ้านเรามีเยอะแยะนะคะเราก็ควรที่จะปลูกไว้บางที เขาก็จะเกิดเองตามธรรมชาตินะคะแฟนคลับนี่ พี่กุ้งก็ชอบธรรมชาตินะคะ สภาพแวดล้อมนะคะเราก็จะสดชื่นนะคะพี่กุ้งก็จะปลูกหมากไว้เยอะเลยค่ะ นะคะนี่บริเวณบ้านนะคะ เนี่ยเขาเกิดแบบธรรมชาตินะคะนี่คือให้ดูบริเวณบ้านพี่กุ้งนะคะ นี่ค่ะอยู่กับธรรมชาติแล้วอายุก็จะยั่งยืนนะคะสุขกายสุขใจนะคะ มีความสุขนะคะแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านลองไปเดินดูรอบบริเวณบ้านเราดูนะคะว่าท่านมีน้ำนม ราชสีห์หรือเปล่านะคะที่เกิดตามธรรมชาติเนี่ยตอนนี้พี่กุ้งก็จะเดินดูนะคะ นี่พี่กุ้งก็ปลูกต้นลีลาวดีไว้นะคะ นี่ก็ดอกพุธนะคะแฟนคลับวันนี้พี่กุ้งก็จะเดินมาดูซิว่าเขาเกิดไหมแถวนี้มีไหมก็เป็นหญ้ารกร้างได้นะคะแฟนคลับนี่เขาจะชอบเกิดแบบนี้แล้วพี่กุ้งจะลองดูซิว่าเราจะเจอสักต้นไหมนะคะทางนู้นเขาจะมีเยอะนะคะแฟนคลับนี่ เนี่ยบ้านพี่กุ้งนะคะอยู่แบบธรรมชาตินะคะ เราก็หา วัชพืชนะคะที่มีประโยชน์แก่ร่างกายอย่าถอนทิ้งเด็ดขาดนะคะแฟนคลับน่าเสียดายมากเลยนะคะนี่ บริเวณบ้านพี่กุ้งก็ปลูกต้นเข็มด้วยนะคะนี่ ต้นเข็มนะคะสวยมากค่ะ เป็นธรรมชาตินะคะมีต้นกล้วยนะคะ ต้นวัชพืชเนี่ยเขาจะเกิดตามหญ้าแบบนี้แหละค่ะคนไหนอาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะเกิดตามหญ้าแบบไหนอย่างนี้แหละค่ะแฟนคลับเราก็มาเดินหาเหมือนเดินดูเห็ดนี่แหละค่ะแฟนคลับ <laughs> ของดีของดีนะคะก็จะเกิดตามหญ้าตามที่รกร้างนะคะ นี่ เดี๋ยววันไหนพี่กุ้งก็จะได้มาพอหาได้พี่กุ้งก็เอามาต้มรับประทานนะคะเป็นสมุนไพรที่ประโยชน์นะคะไม่อันตรายนะคะพี่กุ้งลองรับประทานมาแล้วนะคะ ดีมากๆนะคะแฟนคลับนะ ดีมากๆนี่ก็เดินมา พามาเยี่ยมชมบ้านพี่กุ้งนะคะว่าเขาจะเกิดตามไหนนะคะ นี่แฟนคลับ นี่ นะคะ นี่เขาเกิดอีกต้นหนึ่งเห็นไหม เห็นไหม สุดยอดเลยค่ะ ก็ขอขอบพระคุณแฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านนะคะที่เข้ามากดไลค์กดชอบพี่กุ้งสม่ำเสมอนะคะอย่าลืมกดแชร์กด Subscribe นะคะกดติดตามเสนอแนะมาได้นะคะแฟนคลับยินดีรับฟังทุกท่านนะคะทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะคนที่ชื่นชอบ ช่องสุนิภาสิงห์ทองก็ขอขอบพระคุณขอให้ทุกท่านสุขกายสุขใจร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงที่กดแชร์กดไลค์กดติดตามพี่กุ้งและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะเพื่อคลิปข้างหน้าต่อไปเพื่อประโยชน์สำหรับทุกท่านนะคะ บ๊ายบาย